สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูปิ่นและวิชาดนตรีกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องสัญลักษณ์ทางดนตรีนะคะ นักเรียนรู้จักสัญลักษณ์ทางดนตรีไหมคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ในวันนี้ครู เลือกมาหนึ่งอย่างก็คือ สัญลักษณ์แทนระดับเสียงดนตรีนะคะ สัญลักษณ์แทนระดับเสียงวันนี้ที่ครูจะพูดถึงก็คือตัวโน้ตนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าโน้ตมีความสำคัญยังไง ใช่ค่ะ จดบันทึกตัวโน้ตนะคะ เพื่อให้เราไม่ลืมโน้ตหรือเพลงนั้นๆนะคะ เพราะเมื่อสมัยก่อนนะคะ ดนตรีไทยมีครูเพลงดนตรีไทยมากมายเลยค่ะ ที่เขาแต่งหรือประพันธ์เพลงไทยขึ้นมาเยอะแยะเลย แต่เมื่อถึงปัจจุบันมันก็สูญหายหรือเลือนหายไป เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีการจดบันทึกโน้ตเพลงค่ะ และเมื่อเวลาผ่านมาเรื่อยมีการพัฒนาคิดค้นการบันทึกโน้ตเพลงขึ้นทำให้สมัยนี้นะคะ มีการจดบันทึกโน้ตเพลงต่างๆ มากมายเลยค่ะ เพื่อให้เราจดจำและนำมาใช้ได้ตลอดค่ะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าโน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากลนั้นต่างกันยังไง โน้ตดนตรีไทยนะคะ ก็จะบันทึกเป็นตัวหนังสือภาษาไทยเลยนะคะ แต่ว่าโน้ตดนตรีสากลนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเหมือนกัน ตรงที่ใช้ตัวอักษรนะคะ แต่คนละภาษาค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่หน้านี้นะคะก็คือ สัญลักษณ์แทนเสียงนะคะ ดนตรีไทยนะคะจะใช้ตัวหนังสือภาษาไทยหรือพยัญชนะดังนี้ค่ะ ได้แก่ตัวดอเด็ก รอเรือ มอม้า ฟอฟัน ซอโซ่ ลอลิงนะคะ แล้วก็ทอทหารค่ะ แทนเสียงอะไรบ้าง ดอเด็กใช้แทนเสียงโด รอเรือใช้แทนเสียงเล มอม้าใช้แทนเสียงมีนะคะ และฟอฟันใช้แทนเสียงฟา ซอโซ่ ซอน ลอลิง เสียงลา และตัวสุดท้ายค่ะ ทอทหารใช้แทนเสียง ทีค่ะ และโน้ตสากลนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ ในดนตรีสากลนะคะ เสียงโดเท่ากับตัว C เสียงเลเท่ากับตัว D เสียงมีเท่ากับตัว E ฟาเท่ากับ F ซอนเท่ากับ G ลาเท่ากับ A ทีเท่ากับ B ค่ะ อันนี้คือความแตกต่างของโน้ตไทยและสากลนะคะ ต่างกันที่ตัวหนังสือภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แต่มีการใช้ตัวอักษรเหมือนกันค่ะ และวันนี้นะคะครูมีบทเพลงหนึ่งบทเพลงที่เกี่ยวกับตัวโน้ตมาให้นักเรียนฟังกันด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
Let's start in the very beginning. A very good place to start. When you read, you begin with
A B C.
When you sing, you begin with Do re mi.
Do re mi.
<laughs> Do re mi. The first three notes just happen to be do re mi.
Do re mi.
Do re mi fa sol la ti. งั้นเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันเลยกันนะ Doe a deer, a female deer. Ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So I need a pulling thread. La, a note to follow. So tea, a drink with jam and bread that will bring us back to do. Ho, ho, ho,
Do. A deer, a female deer.
Yeah.
Ray, a drop of golden sun.
Oh,
Me, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So I need a pulling thread. La, a note to follow. So tea, I drink with jam and bread that will bring us back to do. Do re mi fa sol la ti do. So do.
ทีนี้เรารู้จักโน้ตแล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนี้เราลองเอาตัวโน้ตเนี่ยมาสลับกัน ก็จะเกิดเป็นเมโลดี้ แล้วมันก็จะเกิดเป็นเพลงอีกเป็นล้านๆเพลงเลย อ่ะ งงงงโซโดลาฟามีโดเรโซโดลาทีโดเรโด ไหน
So do la fa mi do re. So do la ti do re do.
เป็นไง
แต่ไม่เห็นมีความหมายเลยคะ
งั้นลองเอาคำพูดใส่ลงไปดูสิครับ
When you know the note to sing, you can sing most anything.
When you know the notes to sing, you can sing most anything.
เก่งมาก
Do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do mi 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 so so re fa fa la ti ti do mi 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 so so re fa fa la ti ti. When mi mi so so re fa la ti ti you can sing most anything.
Do
A deer, a female deer,
re
a dog golden sun.
Mi
A name I call myself.
เอ้าฟา
A long, long way to run.
โซ
I need a pulling friend.
ลา
I know to follow so.
ที
I bring me down my friend that will bring us back to
Do
do re fa mi do re so la fa ti la so fa mi re ti do so do.
เก่งมาก
โอ้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงเมื่อสักครู่ให้ทั้งความรู้และความไพเราะเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับวันนี้สรุปได้ว่าสัญลักษณ์แทนเสียงดนตรีนะคะ ในดนตรีไทยก็จะใช้เป็นตัวหนังสือภาษาไทยหรือพยัญชนะตัวต่างๆ แทนระดับเสียงนะคะ ก็คือดอเด็กใช้แทนเสียงโด รอเรือใช้แทนเสียงเรนะคะ มอม้าใช้แทนเสียงมี ฟอฟันใช้แทนเสียงฟา ซอโซ่นะคะใช้แทนเสียงซอน ลอลิงใช้แทนเสียงลา และตัวสุดท้ายนะคะทอทหารใช้แทนเสียงทีนะคะ และโน้ตดนตรีสากลก็เหมือนกันเลยค่ะ ใช้ตัวหนังสือแทนเหมือนกัน ก็คือเสียงโดเรมีฟาซอลาทีนะคะ ก็ใช้เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ เสียงโดนะคะใช้ตัว C เสียงเรใช้ตัว D เสียงมีใช้ตัว E นะคะ เสียงฟาใช้ตัว F เสียงซอนใช้ตัว G เสียงลาใช้ตัว A และเสียงทีใช้ตัว B นะคะ และสรุปได้ว่าการบันทึกโน้ตนะคะ มีความสำคัญตรงที่ช่วยให้เราจดจำตัวโน้ตได้และไม่ลืมตัวโน้ตนะคะ สามารถเอาโน้ตที่เราจดบันทึกไว้มาดูย้อนหลังได้เพื่อให้เราไม่ลืมเพลงนะคะสำหรับวันนี้วิชาดนตรีและครูปิ่นก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ